สวัสดีครับผม วันนี้มานำเสนอ แล้วก็ present นะครับ นี่คือ รถ service ของวาวานะครับ ตอนนี้ได้ทำการ ปรับปรุงอัปเกรดปรับแต่งใหม่นะครับ ก็คือเสริมอุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับสำหรับพี่น้องวาวาเราที่ ประสบอุบัติเหตุในการใช้งานรถหรือว่าการเดินทางนะครับ โดยอุปกรณ์เสริมที่เราเพิ่มขึ้นมาจะมี 2 อย่างนะครับ ก็คือ กันชนลากนะครับ กันชนสำหรับเอาไว้ เสริมงานลากจูงนะครับ ตัวนี้อย่างแรกนะครับ อุปกรณ์อย่างที่ 2 ก็คือ เป็นตัวหลักนะครับ อุปกรณ์อย่างที่ 2 ก็คือ ตัวสลิงเอาไว้ดึงนะครับ ตัวนี้สามารถยืดหดได้นะครับ ก็คือเราสามารถปลดออกมาใช้งานได้ นี่นะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ ระยะไกลสุดยังไม่ได้ลองนะว่าดึงได้ไกลเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็เวลาเราจะดึงเสร็จเราก็คล้องแล้วก็รัดนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้รีโมทดึงได้เลย พี่วิทย์ขอรีโมทหน่อยพี่ ครับ รีโมทก็จะใช้ตัวนี้นะครับ เปิด อ๋อเดี๋ยวมันต้องล็อกก่อน ล็อกตัวนี้นะครับ จริงๆถ้าคนใช้คล่องแล้วไม่ต้องใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ ก็เปิดสัญญาณปั๊บ ครับ แล้วก็กด in นะครับ มันก็จะดึงเข้านะครับ กดค้างก็จะดึงเข้าไปเลย อันนี้นะครับ หรือว่ารอกตัวนี้นะครับ มันรับแรงดึงได้ 5 ตันนะครับ ด้วยกำลังของมอเตอร์ 12,000 lb นะครับผม อันนี้คืองานเก็บสายไฟแบบเรียบร้อยนะครับ เนียนๆ ต่อมาก็เป็นงานของกันชนหลังนะครับ ซึ่งกันชนหลังนี้จะต้องใช้การออกแบบพิเศษครับ เพราะว่ามันจะต้อง รับแรงดึงได้ แล้วก็รับ เรียกว่าแรงปะทะได้นะครับได้ทั้งแรงดึงแล้วก็ แรงดันนะครับ จึงต้องออกแบบพิเศษด้วยเหล็กขนาดหนาครับ เราก็จะใช้ เหล็กรางน้ำอย่างหนานะครับมาทำการตัดแล้วก็ต่อ โดยเครื่องมือที่ใช้ตัดนี้เป็นเครื่องมือ สั่งพิเศษแล้วก็ได้รับการอนุมัติจากบริษัทวาวานะครับ ก็คือชุดตัดแก๊สครับ เวลาใช้เราก็จะสวมอุปกรณ์ safety ที่ได้รับการสนับสนุนนะครับ ก็คือ ถุงมือหนังแล้วก็หน้ากากและก็แว่นกรองแสงนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าชิ้นงานจะมีความร้อนขนาดไหนครับ ถ้าเราไม่สวมอุปกรณ์ safety รับรองว่าอาจทำให้เกิดอันตรายขณะใช้งานได้นะครับผม ลวดที่นำมาเชื่อมก็จะใช้ลวดชนิดพิเศษนะครับ เรียกว่าลวด LB 4.0 มิลนะครับ คาดสีฟ้าแบบนี้เลยนะครับผม ซึ่งเป็นลวดที่ใช้เชื่อมเพื่อรับกับงานแรงดึงสูงพิเศษนะครับ มาดูกันครับว่าเทียบกับลวดธรรมดานี่คนละเรื่องกันเลยนะครับ ซึ่งลวดธรรมดานี้เขาจะใช้ลวดเบอร์ 2 มิลครับ แต่ตัวนี้ผมจะใช้เบอร์ 4 มิล LB นะครับผม และนี่ก็เป็นกันชนหลังที่ทำการประกอบเบื้องต้นครับ ดูครับว่าถักขนาดนี้ถ้าหลุดก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วครับ ขณะทำการทำงานผมก็มีถังดับเพลิงรองรับไว้ครับ เพื่อป้องกันเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับ ปลอดภัยเอาไว้ก่อนครับผม ส่วนงานประกอบนี้ค่อนข้างประกอบยากนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ท่า overhead ในการเชื่อมครับ ซึ่งเป็นท่าเชื่อมที่มีความอันตรายสูงครับ เพราะว่าน้ำไฟมันจะกระเด็นใส่ผู้เชื่อมได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการประกอบเพื่อให้มันใช้งานได้จริงครับ โดยจะต้องมีไฟส่องป้ายทะเบียน แล้วก็ตะขอนี่ก็จะเยื้องศูนย์จากตรงกลางนิดนึงครับ จบไปแล้วนะครับผมกับงาน Modify รถ Service ครับ และงานนี้ไม่สามารถทำคนเดียวให้สำเร็จได้โดย ถ้าไม่มีทีมช่างคุณภาพ ขอบคุณครับ